สวัสดียามบ่ายใกล้ค่ำ <laughs> นะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ หลังจากห่างหายไปนานช่องช่องไอเอ่อ YouTube ก็หาย เพราะว่าไปล้างเครื่อง แล้วที่ร้านเขาก็ เอ่อเปลี่ยนรหัสเราโดยที่ไม่ถามเราเลย ช่องเราก็เลยปิ้วไปเลยก็เลยได้สร้างช่องใหม่นะคะ ยังไงก็นี่ถือว่าเป็นไลฟ์แรกนะคะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพยายามจะปรับปรุงใหม่นะคะ เพราะว่ามันกระทันหัน เดี๋ยว มีเพื่อนถามว่าช่องหายไปไหนเขาหาไม่เจอ ก็เลยจะ ทำช่องใหม่เลยแล้วกันนะคะ ช่องใหม่ก็จะทำหลายอย่างนะคะ ก็เกี่ยวกับไม้ในสวนเรานี่แหละ ก็จะมีพวก บอนสี อันนี้เข้ามาอยู่ในโรงบอน จะร้อนหน่อยนิดนึง เป็นโรงอบใหญ่เนาะ จะร้อนร้อนนิดนึง นะคะ ก็จะมีหลากหลายทั้งบอนสี สับปะรดสี แล้วก็อาจจะเป็นพวกแคคตัสบ้างเล็กๆน้อยๆ แล้วก็พวกไม้มงคลต่างๆนะคะ ก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปนะคะ จะไม่เน้นตัวใดตัวหนึ่ง จะไม่เน้นว่าเป็นเรื่องบอน หรือพวกไอ้ไม้อะโลคาเซียอะไรพวกนี้มันจะมีไม้มันจะมีประปรายนะคะ หลากหลายอย่างนะคะ คลิปนี้ก็ ถือว่าเป็นคลิปแนะนำตัวเองนะคะ เป็น จะว่าเปิดใหม่ไหมก็ไม่ใช่นะคะ ก็ ทำมาเป็นก็น่าจะเป็นปีแล้วนะคะ แต่ว่าช่องมันหาย ก็ยังไม่รู้ว่าต้องต้องกู้มายังไงมันกู้ได้หรือเปล่าเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเอ่อยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไป ไปรื้อดูว่าต้องทำยังไง ยังไม่ได้ถามผู้รู้ว่าต้องกู้คืนยังไงก็เสียดายอยู่นะ แต่ผู้ติดตามก็ไม่เยอะก็ถือว่าเอามาทำใหม่แล้วติดฝากติดตามใหม่ด้วยแล้วกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ โอเคเราไปดู ไม้กันหน่อยนิดนึงนะคะ ดูไม้นิดนึงนะคะ ช่วงหลังมานี่ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ทำอะไรเพราะไม่ได้ ปล่อยไม้นะคะ มันจะเข้าฤดูหนาวก็พยายามรีบ รีบเก็บไม้รวมกระถางให้มาอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ อันนี้มหาชัย มหาชัยก็ไม่ได้ผ่าเนาะหรือหรือผ่าผ่าผ่าแล้วนะน่าจะผ่าเพราะว่าอันนี้มัน เอ่อเป็นไม้จอม เลี้ยงมาน่าจะผ่าได้น่าจะ สองเดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจงอกแล้วมั้ง งอกแล้วแหละน่าจะงอกแล้ว แล้วก็รวมให้เป็นกระถางเดียวกันอันนี้มหาชัยบอนป้ายจนมันขึ้นหน่อขึ้นเขี้ยวแล้วนะ เนี่ย มันกระจัดกระจายกันอยู่ ทั่วทีบเลย <laughs> ทั่วทีบ บอนสีนะสวยไหม มหาชัยนะคะตัวนี้ ก็สามารถแบ่งหน่อได้นะคะไม้ ช่วงหลังมาจะ ผ่าน้อยลงก็มีบ้างผ่าน้อยลงไม้ที่เรามีจำนวนน้อยเราก็จะผ่าหน่อยแต่ว่าตัวไหนเยอะๆเราก็จะไม่ผ่าจะใช้วิธี จับจุ่มรวมกันนะคะจับจุ่มก็คือจับรวม สี่ต้นห้าต้นมารวมลงในกระถางเดียวกันเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆเลยเนาะ อันนี้อะไรเนี่ย ในจันหนวดเขี้ยวนะคะไม้บางตัวเราก็ลืมชื่อนะคะ อันนี้ก็ไม้ลงหัวละก็แบ่งหน่อนะคะแบ่งหน่อ ขายหน่อเขาเนาะ ไม้หน่อ แยกหน่อขายให้เลย อันนี้น่าจะเป็นมิตรไมตรี อันนี้มิตรไมตรีนี่มีต้นเล็กนะ มีต้นเล็ก อยู่ในกระถางเล็กมีอยู่ นะคะ เซิร์ฟเซิร์ฟนิดนึงหน่อย เอ่อเผื่อเพื่อนๆหาช่องไม่เจอก็ฝากติดตามช่องใหม่เลยแล้วกันนะคะ ก็จะมาดูบอนประมาณนี้แหละ นะคะ เอาพอเรียกน้ำจิ้มนิดนึงว่าไม่ได้จริงๆไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าเข้าช่องเดิมไม่ได้นะ ถือว่าสร้างช่องใหม่เลยแล้วกัน แต่ว่าก็ ยังทำอยู่นะคะ ยังทำอยู่ไม้ นะ ถ้าสนใจตัวไหน ก็ทักมาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวนี้ บอนสีถูกมากๆเลย เห็นเพื่อนๆเขาไลฟ์ขายกันต้นละร้อยต้นละห้าสิบสามต้นร้อยก็มี ก็แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ แล้วแต่แล้วแต่พันธุ์ นะ มันถูกมากก็เลยไม่ผ่าเลย ไม่ได้ทำจำนวนไม้ละ เพราะว่า ทำออกมาก็ไม่มีที่เก็บไม่มีที่ไว้นะ อย่าง เนี่ยก็รวมสามต้นสี่ต้นรวมในกระถางเดียวเลย เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆ อยู่นานไม่ได้นะ มันร้อนอบอ้าวมาก นะคะ อย่างตัวนี้ก็ พรหมพิมานใช่ไหม ใช่ไหมเออ ใช่พรหมพิมานก็มีผ่าอยู่นะ พรหมพิมานก็มีผ่า เอ่อเพิ่งย้าย ได้สองสามวันย้าย ชิ้นผ่าต้นงอกต้นเล็กเขานะ ย้ายลงไปกระถางสามนิ้วสี่นิ้วประมาณนี้แหละ นะ ร้อนนะคะ ตัวนี้เข้ามาในโรงอบ อบอ้าวมาก หายใจไม่ออก อ่าถือว่าเป็นคลิปแนะนำแล้วกันนะคะ นี่ไม่ได้หายไปไหน อันนี้เมียหลวงก็เป็นไม้แยกหน่อนะ ไม้แยกหน่อเหลือต้นเดียวนี่แหละ ไม่ได้ขายเลยระยะหลังนะคะ เพื่อนๆไม่ได้แต่ว่าก็ไม่ได้หายไปไหนไปทำไอ้สับปะรดสีอะไรอยู่นะ เนี่ยก็จะเป็น ข้างนอกนี่ก็จะเป็นเรือนบอนสี นะคะ จับรวม ฝั่งนี้จะแดด เช้า แรงหน่อย ต้นเขาก็จะสั้นก้านสั้นเตี้ยนะ อย่างพวกนี้รวมกระถางมาเป็นกระถางใหญ่ขึ้น ต้นมันจะยังสูงอยู่เพราะว่ามัน เคยบางต้นเคยอยู่ในตู้อบเล็กๆนะ แต่บางต้นก็จะอยู่โซน เอ่อไม่ค่อยได้แสง ไม้ไม่ค่อยได้แสงเขาก็จะ ยืดยืดนะ อันนั้นองค์หญิงอนัญญาก็ผ่าแล้วเหมือนกัน ผ่าแล้วเหลืองอกติดๆยังไม่ เอ่อไม่ถึงสองเดือนดียังงอกแบบเห็นใบเดียวยังสั้นๆอยู่แบบสูงประมาณนิ้วหนึ่งก็เลยยังไม่ได้ย้ายนะคะ ยังไม่ย้าย นะเนี่ยเพราะว่าจะเข้าฤดูหนาวนะคะ ก็เลยเตรียมไม้เข้าโรงอบ เดี๋ยวหมดมันหมดฝนนี่ก็เข้าอากาศจะเย็น บอนเขาจะทิ้งใบเขาจะยุบใบก็เลย เอ่อรวมเอาเข้าโรง โรงใหญ่ไว้ก่อนเลย จะเป็นบอนเก่าซะเยอะนะ ฝั่งนี้ก็ เยอะรวมๆกันมา อืมนี่ก็จะ สองปีแล้วนะเข้าสองปีแล้วที่ทำโรงบอนนี้บอนโรงอบบอนสีนี่สองปีแล้ว นะคะ ก็ข้างนอกก็จะเป็น โรงเอ่อตู้เล็กๆเอาไว้ใส่พวกไม้แม่พันธุ์บางตัว นะคะ อันนี้อะไรม่วง ม่วงมงคลใช่ไหม อืมม่วงมงคล จะเป็นบอนเก่าจะเยอะเนาะ มีม้าม้าแก้ว ม้าแก้วมันจะมีหน้าเขียวหน้าแดงนะ อืม นั้นไอยเลศหรือเปล่าไม่แน่ใจแดงๆก็ประมาณนี้นะคะบอน อืม พาเข้ามาดูแวบๆไม่ได้หายไปไหนนะคะยังอยู่นะคะนะคะ กับสวนรัศมี green garden นะคะ เพจก็มีนะคะถ้าสนใจเพจเพจก็สวนรัศมี green garden ถ้า เฟซบุ๊ก ก็จะเป็นรัศมีโชติชัยนะคะสวนอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ อ่าเปิด ตลอดเวลานะคะหน้าร้านก็จะมี ออนไลน์ก็มีแต่ว่าหลังๆมาก็ไม่ได้ลงขายนะคะ ไม่ได้ลงขาย อ่า ค่าแพ็คค่าส่งก็ไปเลย <laughs> แต่ว่าถ้าเพื่อนสนใจจริงๆก็พอมีถ้ามีก็แบ่งนะคะถ้ามีก็แบ่ง โอเคจะประมาณนี้ แวะมาทักทายกันนะคะว่ายังอยู่ไม่ได้ไปไหนนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่อยมาคุยกันให้เป็นเรื่องเป็นราวหน่อย เอ่อว่าจะคุยกันเอ่อต้นไหนชื่ออะไรยังไงนะคะก็เสียดาย อืม ไอ ช่องเก่าอยู่นะ <laughs> โอเคร้อนมากอยู่ไม่ได้แล้วใจจะขาดอยู่ในโรงอบใหญ่เนี่ย ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ